ขึ้นก่อนคนแรก อ่ะ แล้วก็ตามมา
อ๋อ
โอ้ เก็บ save นี่
เอา
เห็นสามคนห้อยหัวอยู่
<chuckles>
<laughs> พร้อม landing <laughs> แล้วก็อลูมิเนียมอลลอย โอเค เรียบร้อย
เฮ้ยออกมาออกมาออกมา
เนี่ย
เอ้ย
นะเกิดขึ้น เกิดขึ้น
ออกมามันจะระเบิด
ฮะ หมายถึงอะไร หมายถึงอะไร
กด activate ยัง
ก็
ยังไม่ได้กด
ยังไม่ได้กดอะไรซะหน่อย <laughs> พวกแกจะเรียกใจเย็น กูอ่านไม่ชัดอยู่
<chuckles> ตัว
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่ะ ลงบอร์ดก่อน เปลืองไฟ เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันระเบิด
เมื่อกี้ใครโยนอะไรมา
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ใครเลย ต้นไม้ต้นไหนโยนอะไรมา <laughs> ไห่มินาซังคอนดิจิวะวัตชิวะซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Astroneer สี่สหายผจญภัยอวกาศใน part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่กับฮานามิตัวนาเดะเหมือนเดิม จะวนอีกนานไหม
เย้
เย่
<chuckles>
<laughs> จะวนอีกนานไหมอ่ะโอเค ตอนนี้ก็ได้ใช้ชุดที่เราเพิ่งจะปลดล็อกกันมาจาก part ก่อนนะครับ ก็คือทำการอะไรนะ ลงไปเปิด core ที่อยู่ตรงแกนโลกให้ได้ ก็จะได้รับชุดอันนี้มานั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใน part นี้ฮานามิบอกว่าอยากจะทำการปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ hoverboard อ่าเราจะทำการปลดล็อกเรื่องกับ
โอ้บอก
hoverboard ก่อนนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องทำอะไรนะทำ mission คือทำ mission เพื่อทำการปลดล็อกนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น mission อันนี้ที่เป็นรูปฟันเฟืองอะเนอะซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะให้เราไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง Data Recorder เนี่ยที่ดาวเดโซโลนะครับ ถ้าหากจำกันได้เดโซโลก็คือดาวดวงที่สองก็อะไรมันคือต้องพูดอะไรนะ มันเป็นดวงจันทร์ใช่ปะ
ดวงจันทร์
<laughs> ต้องพูดเป็นดวงจันทร์นะครับ ก็คือดาวดวงที่สองที่เราเคยไปหาตัวแร่วูเฟรมวูฟาไมมา ก็คือเราจะต้องกลับไปที่ดาวดวงนี้ แล้วก็ไปตามหาสิ่งนี้กันเพื่อทำเรื่องเกี่ยวกับ mission นะครับ แล้วก็ในครั้งนี้เราจะเอาอะไรไปบ้างอะคืนนี้จะไปสำรวจอย่างเดียวเลยใช่ไหม
สำรวจอย่างเดียวเลย
สำรวจอย่างเดียวเลยก็คือจะบุกที่ข้างบนอย่างเดียวเป็นหลักนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนอ่าเตรียมของประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งอันนี้ก็มีการนำตัว landing pad ไปนะครับ เพราะว่าตอนนู้นเนี่ยไปโดยที่ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับ landing pad แล้วเนอะแล้วก็ครั้งนี้นะครับ เราใช้จรวดลำเดียวในการเดินทางไปทั้งสี่คนเลยแฮ่
เย่
<laughs> ก็คือทำการวางตัวที่นั่งเหมือนกับรถเลยครับ
<chuckles>
คือเราก็สามารถให้เพื่อนอะนั่งอย่างเงี้ยต่อท้ายไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็แค่ขึ้นก่อนคนแรกอ่ะแล้วก็ตามมา
อ๋อ
โอ้เก็บ save นี่
เอา
เห็นสามคนห้อยหัวอยู่
<chuckles>
<laughs> พร้อม landing <laughs> โอเคพอไหม
ทำแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเคทำการ launch to another planet นี่ <laughs> ทุกคนโดนยอดส่วน
โอ้
<chuckles>
มาแล้วเราก็มาดูที่หน้าระบบสุริยะนะครับเดินทางไปที่ดาวเดโซโล
โอ้โห
ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างเนี่ยอยากเห็นอยากเห็นหน้าจอตอนที่อยู่ในนั้นเหมือนกันนะ
เนาะก็เห็นเหมือนตอนที่เราใช้จรวดเหมือนปกติเลย
อ้าวสั่งงั้น <laughs> โอเคดวงจันทร์อยู่ไหนเอ่ยดวงจันทร์อยู่นี่แล้วเราลงไหนดี อ่ะลงนั้นแล้วกัน
เอ้ย
ยูฮู เพราะว่าเห็นตำแหน่ง mark ใครอยู่ก็ไม่รู้
โอ้เนี่ยแหละ อันเนี้ยแหละที่ต้องหา
ทำไมอ่ะ ทำไมอันนี้คือต้องหาคืออะไรเหรอ
มันน่าจะของ มันคือของ quest นี่แหละ
อ๋อของ quest คือคือ mark อย่างนั้นเลยเหรออ๋อโอเคอ่ะก่อนอื่นทุกคนวาง landing pad ก่อนสิ <laughs> โอเคทำการ unpack landing pad นะครับความจริงจะมี mission อันหนึ่งที่ให้เราวาง landing pad อ่ะให้ครบอ่าทุกดาวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำการวางกันก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ ทำการ expand วางจรวดเข้าไปอ่ะไปเดินทางตอนนี้มีคนหนึ่งอ่ะนาเดชใช่ปะมีการใส่ตัวเครื่องผลิตออกซิเจนเอาไว้อยู่นะครับก็คือสามารถเดินดุ่มๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องวางเสาออกซิเจนเลยอ๋อเนี่ยเหรอที่มันชี้ไว้อะ
อืมใช่
ไปแล้วโอ้จริงๆไม่ต้องพกระเบิดมาก็ได้นี่หว่า
ดูดูระเบิดเต็มเลย <laughs> อ๋อเนี่ยเหรอคือมันมันมันเป็นอะไรอ่ะให้มันคือเอออ๋อมันเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ exo ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยแล้วหยิบไม่ได้ด้วยอ่า
คง
อ่ะ
ระเบิดเท่านั้น
อ๋อก็คือมันเป็นกล่องที่หน้าตาคล้ายกับ Exo Case เลยแต่แค่ว่ากดหยิบไม่ได้แล้วก็ จุดก็บอกกันหน่อยเฮ้อ
โอ้
<laughs> ไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวเลยกันเลยโอเคทำการ complete แล้วนะครับแล้วก็ new mission ด้วยเหรอยังไงวะ new mission ไหนดูซิ ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจนี้เป็นหลักอยู่นะครับก็คือได้มาห้าร้อยใบอ่ะทำการรับมาแล้วไงต่อ ก็คืออันนี้อันต่อไปใช่ไหม
quest ต่อไป
ไฟล์ mat on Desolo อ่ะทำการมาไว้ก่อนก็คือให้เราตามหาตัว mat นะครับ mat แปลว่าอะไรอ่ะ
อืมแมป
<laughs> mat มันบอกให้หา
ซึ่ง
mat อะ
ซึ่งสแกนเอาได้ไงมัน mark ต่อไปให้แล้ว
มาต่อไปอ๋อมันคือมันจะมาต่อไปให้เรื่อยๆเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนทำการกด R compass อย่างนี้โอ้โหไกลแล้วน่ะ
<laughs> สุด
<laughs> ก็คือจะเห็นว่ามันจะเป็นรูปเหมือนกับหลอดไฟป่ะเออหน้าตาเหมือนเป็นหลอดไฟในแมปในแพในเข็มทิศนะครับแล้วก็เดินตรงไปเลยอ่ะใครมีออกซิเจนอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
ๆอืมหลอดไฟ โอ้ซากรถ
หืมซากรถเหรอแต่เราเห็น Exo Case อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นคือ
อืม
Exo Case ใช่ไหม
ไอ้นั่นไง
ด้านขวาเราตอนนี้ก็คือ Exo Case เออนี่อันนี้อันนี้คือ Exo Case ของจริงนะครับเดี๋ยวทางระเบิดก็เดี๋ยวหยิบมาใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งว้าวเครื่องอะไรเนี่ย
โอ้
อัปเดตไฟล์ mat อ๋ออันนี้คือเครื่อง mat เหรออ๋อคือ mat มันเป็นคือชื่อเครื่องนี้
ใช่แล้ว
Mission Object อ่า the material blah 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 แล้วไงอ่ะหยิบไม่ได้ด้วย
ใส่นี้เข้าไป
<laughs> ใส่อ่ะ เอ้ยแล้วรู้ได้ไงว่าใส่เข้าไปหรือว่ามาคับใส่เลย
อ่ามันบอกว่าอยากมันต้องใส่
อ๋อเมื่อกี้เราไปอ่านไม่เสร็จแล้ว <laughs> มันคือ
<laughs>
Exo Chip ใช่ป่ะเออมันคือ Exo Chip นะครับให้ทำการใส่เข้าไปแล้วไงต่อ
ใช่แล้ว
ให้ดูยังไงมีมันมันใส่ให้บอกให้ใส่อะไรอะ Mission of
เควสต่อไป
quest ต่อไปอ่ะเดี๋ยวดู quest ก่อนนะครับตอนนี้เราทำ quest ที่เสร็จแล้วนะทำการได้ห้าร้อยใบ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น อ่าอันไหนวะมีสองอันป่ะ เออนี่ไงมีสองอันก็คือให้หาพลาสติกสองมีอลูมิเนียมสองแล้วก็มีอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวอลูมิเนียมอัลลอยด้วยนะ <laughs> ให้หาอลูมิเนียมพลาสติกสองอลูมิเนียมอลลอยสองนะครับอีกอันหนึ่งบอกว่าให้หา
เออ
copper สองกับ zinc สองอันนี้อันเดียวกันหรือเปล่าอ่ะมันมีสอง quest อ่ะ ดูสิ
เดี๋ยวดูครับ
มันมีสอง quest ขึ้นมานะครับแถมเป็นเออเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือให้เรานำของพวกเนี้ยมาใส่ในตัวแมสของเดโซโลนะครับก็คือให้เราทำสองอันนี้ใช่ไหม หา copper zinc สองพลาสติกสองแล้วก็อลูมิเนียมอลลอยสองโอเครับทราบ
อืมใช่ใช่
อุชาโอเคเดินทางกลับมาแล้วอ่ะตอนนี้ก็ไปหยิบของที่ต้องการมาแล้วนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะมันจะมี copper สอง zinc สองพลาสติกสองแล้วก็อลูมิเนียมอลลอยอีกสองนะครับอ่ะแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปอย่างนี้เหรอ
เข้าไปเลย
ใส่เข้าไป งออ๋อแล้วก็คือมันจะมีการอัปเดตเรื่องของตัว mission เนาะอ่ะแล้วก็ใส่ copper ไปอีกหนึ่ง อ่ะทำการสแกนอ่ะกินเข้าไป กิน zinc เข้าไป โอเคผ่านอันแรกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไงต่อของรางวัลคืออะไร
อืมใส่
ของรางวัลของรางวัลคือใบแค่สองร้อยห้าสิบ
ใส่เข้าไปอีก
<laughs> โอเคมันเป็นทางผ่านนะครับยังไงต้องทำอยู่แล้วแหละเนอะอ่ะแล้วเราก็ใส่พลาสติกเข้าไปหนึ่งสองอลูมิเนียมอลลอย
<chuckles>
แล้วก็อลูมิเนียมอลลอย โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยออกมาออกมาออกมา
เนี่ย
เอ้ย
นะเกิดขึ้นเกิดขึ้น
ออกมามันจะระเบิด
ฮะ หมายถึงอะไร หืมหมายถึงอะไร
กด activate ยัง
ยังไม่ได้กด
ยังไม่ได้กดอะไรซะหน่อย <laughs> พวกแกจะรีบใจเย็นกูอ่านไม่ชัดอยู่ <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ได้ใบมาอีกสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ทีนี้มันจะ
<chuckles> ตัว
mission ใหม่เข้ามาคืออะไรเอ่ย Activate เหรอ Activate Mat on the Solo ก็คือให้ทำการอ่าเปิด Activate เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็คือจะมีของรางวัลตามนี้มานะโอเคไหนดูสิ เมื่อกี้พวกนี้ก็ก็ รีบเกิน <laughs> อ่ะโอเค
<chuckles> ไปแล้ว <chuckles>
เฮ้ยมันหมุนเร็วขึ้นน่ะดูดิ อ้าว
เออ
อ๋อนั่นมันนั่นมันแท่งพลังงาน
เออ
อาร์ ที ไอ อาร์ ที จี ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้โห
เอา มีอะไรให้ไหม
ไม่มี
ขยะอ่ะ
<laughs> มีเศษซากให้เอาไปย่อยเล่นได้นะครับอ่ะตอนนี้เราก็ทำการ activate มันเรียบร้อยแล้ว แล้วไงต่อ
รับของที่บ้าน
รับของที่บ้าน เออ ขอบคุณมาก แค่นี้เองเหรอ
แค่นั้นแหละ
<laughs> แค่นี้เองเหรอ
<chuckles>
แล้วเมื่อกี้พวกแกก็รีบอะไรนะ รีบเกิน เอาเดี๋ยว <laughs> ไม่อยู่ได้ไปไหนล่ะ โอเค ลงจอดมาไหนดูซิว่าของรางวัลจากการทำภารกิจในครั้งนี้คืออะไรกันแน่ก่อนอื่นก็เอาจรวดออกก่อน แล้วก็กด F แล้วก็ไหนวะ นี่นะครับ นี่เราจะได้ไอเทมเป็น hoverboard แล้วก็มี คิว ที อาร์ ที จี กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังปลดอะไรเนี่ย อ่า schematic อ่า ก็คือสามารถทำการ craft ตัว hoverboard ได้ใช่ไหมอันไหนดูซิ นี่
โอ้
ไหนขอลองใช้หน่อยซิ
โอ้
ใช้งานไงวะ ให
ผมไปแปะด้านหลัง
้ แปะด้านหลัง แล้วไงต่อ
spacebar สองที
set double tap double tap อืม แล้วไง double tap อ๋อ หมายถึงว่าให้ใส่ไว้ในตัวแล้วก็กด double tap เอง อ๋อ
อืม
เราก็ double tap ข้างในนั้นเมื่อกี้
<laughs>
แล้วใช่ไงอ่ะ เอ๊ะ ไม่เกี่ยวสิ อ๋อ มันเดินเร็วขึ้นเหรอ
อืมเร็วเร็วมาก
อืม เร็วมาก
โอ้โห ใช้ไฟฟ้าไหมอ่ะ เงี้ยว
อืมใช่
ใช้
ใช้ด้วยล่ะ <laughs> โอเค ก็คือถ้าหากว่าเรามีอะไรนะ
<laughs>
มีตัว อาร์ ที จี ติดกับตัวน่าจะสามารถใช้งานได้เรื่อยๆเลยเนอะอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ของใหม่มาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าจะ craft อ่ะ ถ้าจะ craft เองมันคืออะไร ถ้าจะ craft เองมันจะเป็น
อ๋อ
อ๋อ นี่ไง เจอจนได้ ปรากฏว่ามัน craft จากในตัวตรงๆเลยเหรอเนี่ย ก็คือเป็นตัว hoverboard นะครับ ให้ใช้ Exo Chip หนึ่งอัน ก็สามารถ craft ให้กับทุกคนได้แล้ว อ่ะ แต่ละคนไปหยิบมา
โอ้
craft ของตัวเองเลย
จริง
โอ้เท่ว่ะ
<laughs> เย่ไปหยิบ Exo Chip มา craft ของตัวเองเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีการทำและอะไรไว้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเลยเนอะ อ่ะ หยิบ Exo Chip ติดตัว แล้วก็ไปกดที่กระเป๋าตัวเอง แล้วก็เลือกไปที่ตัว hoverboard ได้ ก็จะทำเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาได้นะครับ เย้ เท่านี้เราก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้ว
ดี
วู้ แต่เร็วมากเลยนะ โอ้โห เร็วซะจนแบบว่ากลัว
โอ้
กลัวจะไปโขกอะไรนะสิ่งก่อสร้างตาย
<chuckles>
และและดูดิ เพื่อนใช้ทีนึงได้เห็นกระตุกเลย กระตุกแบบกระตุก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 
<laughs>
อ่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเซิร์ฟเวอร์ไปกันละกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถือว่าทำ mission อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วมีอย่างอื่นไหมมิ
เหลือยานอวกาศ
เดี๋ยวยานอวกาศ ไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นรูปรถอันนี้ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ้าว ไม่ใช่ด้วย <laughs> แล้วมันคืออะไร ให้หานี่ป่ะ
<laughs>
ไฟล์ Data ก็คือให้หา Data อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้จะเป็นตัวดาวเวซาเนียเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ ดาวเวซาเนีย อ่ะ เวลายังเหลือ แปะ อืม ไหนๆเราก็มีตัวบอร์ดแล้วใช่ไหมไหนๆก็ไหนๆละ ทำอันนี้แบบข้ามขั้นเลยดีไหม มันก็คือตัว jump jet <laughs> อันนี้ตัว
โอ้
jump jet ความจริงก็คือผมก็ใช้อยู่ตอนนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องพูดไงนะ เราไปหาเก็บเอาเองเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถอาบินขึ้นแบบกดค้างอย่างนี้ได้ แต่มันก็อ่าอันเนี้ยโอ้เจ็บ <laughs> อันอันนี้เป็นการใช้ตัว solid แบบเป็นของแข็งนะครับ คือมันใช้แล้วหมดไปใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยมันจะมีขั้นหนึ่งก็คือเป็น Hydrazine jetpack นะครับ ซึ่งอันนี้ใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยเหรอ หนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ้
point ในการวิจัยกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคทำการวิจัยเรียบร้อย แล้วเราก็ให้ใช้ไทเทเนียมอลลอยเหรอ ไทเทเนียมอลลอยก็คือก้อนสีเขียวนะครับทำการ craft ขึ้นมา อยู่ไหนวะ อย่า ของ craft มันไม่เยอะไปเลยหรอ <laughs> อ่านี่ครับก็คือ hydrazine jetpack นั่นเอง ไหนดูซิ มันต่างกันยังไงวะ โอเคทำการ craft ขึ้นมา โอ้ไคโน power
ของมี <chuckles>
<chuckles>
ไคโน power ดังสนั่นเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่าไหนดูซิ อ๋อเป็น hydrazine jetpack นะครับ แล้วมันต่างกันยังไงอะ ต่างกันไงวะ
มันต้องใช้เชื้อเพลิง
ใช้เชื้อเพลิงไงอะ อ๋อก็คือต้องเติม hydrazine เหรอ
อ๋อ อืม เอาไฮดราซีนแปะเข้าไป
อืม ต้องเติมใส่
อ่ะไหนขอเอา hydrazine มาหน่อยนะครับ นี่ hydrazine หยิบมาแล้วเติมไงอ่ะ อ๋อเติมด้านข้างนี่เหรอ อ๋อก็คือให้ก็อ๋อคือแปะเหมือนจรวด
ใช่แล้วแปะเข้าไปเลย
แล้วเราก็สามารถใช้งานได้ เนตไปแล้วทุกค
โอ้
โอ้
น <laughs> สูงเกินสูงเกินสูง
ระวังหล่นหลังแอ่งนะ <chuckles>
ลงตกมาตายแน่นอนอย่างงี้ <laughs> เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
<chuckles>
<laughs> อ่ะก็คือถ้าหากว่าเรากด double tap ใช่ไหมใช้ตัวเจ็ตอันนี้ แล้วก็กระโดด แล้วก็บินขึ้นไปเลยโง่
โอ้
โอ้
<laughs> อ่าทุกคน ถ้าหากใครไม่มีตัว hydrazine pack ก็ก็อะไรนะ ก็ทำขึ้นมาเลย แต่ถ้าหากว่ายังมี solid อ่ะใช้หมดก่อนใช่ไหม solid น่าจะเหมือนจรวดป่ะที่แบบว่า อ่าใช้หมดปุ๊บก็คือหายไปเลย
อืม
เนี่ยแต่เอาเนี่ยออกมาก่อนเอาออกมา เอาออกมา เอาออกมาใส่นี้เข้าไป โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมใช้เอ้ยเดี๋ยวใช้แบบ solid ให้หมดก่อนกันแล้วกัน อุชาลงจอดครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดาวเวสเนีย เคยมาหรือเปล่าวะ
<chuckles> นั่นสิ <chuckles>
<laughs> ก็น่าจะเคยแหละเนอะ <laughs> ก็คือจะเป็นอ่าดาวดวงนี้นะครับ เดี๋ยวดูซิอ่าก็คือจะเป็นดาวดวงที่สี่นั่นเองนะครับ ดาวเวซาเนียนะอ่ะแล้วเราก็กดเรดาร์ขึ้นมา compass เห็นไหม
เออ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็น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 อยู่กระตื้นหนึ่ง
เห็นแล้วนู่นน่ะ
<laughs> อ่ะทุกคนพร้อมซิ่งไหมเดี๋ยวมีคนซิ่งไปแล้ว <laughs> เอาไป
<chuckles> <chuckles>
อะไร
ยูฮู มาโดยโดยตัว hoverboard เนี่ยครับจะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ใครออกซิเจนจะหมดก็เรียกเรียกคนมีออกซิเจนแทงด้วยก็แล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอเช็คต้องการหน่อยสิแท่น
<chuckles>
warp แท่น warp ต้องการไฟฟ้าเหรอ อ่ะต้องการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าได้กลับมาก็เดี๋ยวเอาไฟฟ้ามาใส่กันแล้วกันยูฮู โอเค
เฮ้ย
เดินทางมาถึงแล้วนะครับอ่ะลงบอร์ดก่อนเปลืองไฟ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มดระเบิด
เมื่อกี้ใครโยนอะไรมา <laughs> ไม่ใช่ใครเลยต้นไม้ต้นไหนโยนอะไรมา <laughs> อ่าตอนนี้ก็เจอกับเจ้าเคสก้อนนี้อีกแล้วนะครับ
<chuckles>
ที่อะไรนะ เราไม่สามารถทำการหยิบมันขึ้นมาได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเอาเอาขยะออกก่อน อ่ะทุกคนกดชุดแล้วนะ อุ้ยเกือบโดน <laughs> เกือบโดน
โอ้ย
<laughs> โอเค ผ่าน mission อันแรกเรียบร้อยนะครับ ไหนดูซิ ก็คือให้ทำการเจอทำการระเบิดทิ้ง เท่านี้ก็ถือว่าอ่าเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำการได้ ห้าร้อยใบมา จากนั้นภารกิจต่อไปให้หาตัวแมทที่ดาวเวสนีอ่าไม่ยากนะครับ มันน่าจะโชว์ใช่ไหมอ่ะนี่อยู่
นี่ใกล้ๆเลย
อยู่ใกล้ๆกันเลยโอเคไป ดูไฟฟ้าครับดูไฟฟ้า
โอ้โหโดนดูด <chuckles>
โอเคโอ้ยดูเนี่ยอยู่อยู่ตรงข้ามเขากันเลย
ดูดไฟ
อ่ะตอนนี้ก็เจอกับเจ้าตัวแมทกันแล้วนะครับ แล้วทำไงนะ ให้ใส่ exo chip หรอ หรือว่าไม่ใช่
ใช่แล้ว
มีบอกป่ะ เออ นี่ไงมันบอกว่าให้ slot and exo chip เข้าไปนะครับ ซึ่งรอบๆมันจะมีให้เราใช้อันหนึ่งอยู่แล้วแหละเนอะ โอเค จากนั้นไงต่อ จากนั้นก็คือได้ไปอีกห้าร้อยใบนะครับ
เขาขออะไรบ้าง
แล้วก็มีภารกิจอีกสองอันอีกแล้วเหรอ คราวนี้ให้ใช้ full hydrogen canister กับ full nitrogen canister อ่ะฮะ แล้วก็ต้องการกราไฟต์สองไทเทเนียมสอง แล้วก็ทังสเตนสองด้วย ก็ต้องการเยอะเนอะ
มีเจ็ตอันเดียวบินใช้
บินครับบินครับบินบินโอ้ยเกือบตาย <laughs> กระแทกพื้น โอเค มา ตอนนี้เราก็หยิบของที่ต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งแก้ก่อนก็แล้วกันนะ ก็คือจะมีอ่าไฮโดรเจน เอ้ยทำไมมันทำไมเสียงเสียงโคตรดังเลย <laughs> เสียงเสียงดังยิ่งกว่าไอ้เครื่องเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหทุกคนเบาเสียงเองนะ <laughs> เสียงดังมาก
ดังมากเลย
<laughs> และมีเสียงติ้งตอนสุดท้ายเหมือนไมโครเวฟด้วยนะ <laughs> อ่ะถัดมาก็จะเป็นตัวอ่าไนโตรเจนนะครับ เสียงจะดังไปไหน โอเค เออออกห่างก็ไม่ก็ไม่เบาลงเลย <laughs> อ๋อแต่ถ้าเป็นการ์ด research ช้าเนอะ แต่ถ้าเป็นนี้ไวมากเลย
อืม
อ่ะไทเทเนียมสองกราไฟต์สองแล้วก็ทังสเตนสองอ้าวอีกหนึ่งอ่ะ
อีกคนนึงใส่ที
อีกก็หนึ่งใส่เข้าไป เย่ผ่านแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวขอดู mission ก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบกด <laughs> อ่ะ เรื่องของ mission ก็คือจะเป็นสองอันนี้นะครับ ได้มาสองร้อยห้าสิบใบต่ออันเลยนะ โอเค ผ่านสองงาน แล้วงานก็คือให้ทำการอะไรอ่ะอ่ะหาต่อซิลิคอน แล้วก็ทังสเตนคาร์ไบ
อ่ะ
<laughs> ยังไม่จบ
ก็
<laughs> ยังไม่จบอีกเหรอจะกลับไปอีกแล้วเนี่ย
มันจะมีต่อ
โอเค
โอ้
อุ้ยเบรกเดินทางด้วยความเร็วสูง
อืม
<laughs> แหมมี hoverboard นี่มันดีจริงๆเลย อ่ะ เราก็ทำการทังสเตนคาร์ไบหนึ่งสองซิลิคอนหนึ่งซิลิคอนสองอ่ะ ไงต่อครับคุณ
อ่ะ
quest ครบหรือยัง อันนี้ก็ได้มาอีกสองร้อยห้าสิบแต้มนะครับ จากนั้นถัดมา ก็ให้ทำการ slot exo chip ในนี้อีกสามอัน ฮะ
อ่ะ
อ่ะ
มีมีใครเอา exo chip มาไหม
<laughs> ยังจะเอาอีก อืมไม่คาดคิดว่ามันจะได้มันจะเอามาใช้
<laughs> ยังต้องใส่ exo chip อยู่อีกเหรอที่เรากลับบ้านกี่รอบวะเนี่ย
หากล่องแถวนี้ดูดิ <chuckles>
เนี่ยมี เนี่ยมีกล่องเนี่ย
อ๋อ Exocase สองกล่องกับระเบิดที่เจอหนึ่งลูก คิดว่าไหวไหม น่าจะโดนกันอยู่นะ อ่ะ แปะให้ติด
เออเหยียบเหยียบ
แปะให้ติดกัน แล้วไงวะ <laughs> อ่ะ ไปอย่างนี้กัน อ่ะ จุดเลย
ไม่จุด
อ่ะจุดสิ
ตืด
ไม่ได้อะ
ตืด
จุดแล้ว จุดแล้ว ไม่ใช่จุดแล้ว จุดแล้ว
อุ้ย
โอ้
อ่ะ Exochip อ่ะ
ครบไหม
ทุกคนฝากเก็บขยะหน่อย Exochip หนึ่ง
นี่หนึ่งอัน
สอง แล้วก็สาม โอเค เดี๋ยวไปใส่ก่อน แม่ไม่คิดว่ายังต้องการของเพิ่มอยู่นะ
สามพอดีเลย
ไอ้เจ้าเครื่องนี้จะหิวของไปไหนเนี่ย <laughs> โอเค Exo Chip หนึ่ง
<chuckles>
Exo Chip สอง แล้วก็ Exo Chip สาม มา
โอ้
Mission Complete นะครับ ได้อีก สองร้อยห้าสิบ แต้ม แล้วก็ถัดมาอะไรต่อ Activate ในที่สุด <laughs> แล้วสุดเราได้ทำการ Activate แล้วครับ มา Activated แล้วก็ถอยใช่ไหม
ถอยหน่อย
รับข้อมูล แล้วก็เหมือนกับอะไรนะ มัน overload
<chuckles> โอ้แดง
แดงเถือแล้วก็บึ้ม ต้นไม้หายไปสองต้น
อย่าง
<laughs> มาไหนดูซิ ก็คือจะได้เศษทรงเศษซากมานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทำอ่าตัว mission สำเร็จแล้วนะ เหลือแค่ไปรับของที่ดาวเท่านั้นเองนะครับ คือมันมันเป็นอะไรนะ วี ที โอ แอล อ่านว่าอะไรเว้ย เออ ลงจอด มาไหนดูซิว่าของรางวัลที่เป็นชื่อประหลาดๆเนี่ย มันคืออะไรนะครับ วี ที โอ แอล แล้วก็ได้ไฮดราซีน แล้วก็ได้สูตรในการ craft มันขึ้นมาด้วย
โอ้
งอเดี๋ยวช่วย <laughs> อย่าเพิ่งหยิบสิ <laughs> วี
<chuckles>
ที โอ แอล นะครับ อืม อะไรเนี่ย มีช่องสล็อตสองอะไรด้วยเหรอเนี่ย อ่ะทำการ unpack ว้าว
โอ้โอ้
นั่งไงอ่ะ enter งอ
อ่ะใส่เชื้อเพลิง
อ่ะ ใส่เชือก <laughs> ใส่เชือกงี้เหรอ แล้วไง โอ้
กดค้างกดค้าง
set double tap take off
อืม
take off แล้วไงต่อ กดอันนี้ กด shift ลง กด shift ขึ้น แล้วก็บินไปเลย บินช้า <laughs>
แต่มันเล่นแบบขนของเยอะๆได้ <chuckles>
อ๋อ ก็คือจะมีช่อง medium ให้สองใช่ไหม กด double tap อ่ะ ลงไงเว้ย ต้องลงเหรอ ลงก่อน แล้วก็ แล้วก็ไง กด กดอ๋อกด
ชิปค้างก็ได้นะ
กด shift tab กด shift tab อ๋อ เพื่อลง เอออย่างนี้ก็ได้เนอะ <laughs> งอ
โอ้
ก็คือมีที่เติมพลังงานแค่อันเดียวใช่ไหม แล้วก็ที่ เอ้ย ไม่ดิ มันมีด้านข้างด้วย เออ ช่วยจอดก่อนช่วยช่วย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค้างได้
ช่วย ช่วยจอดก่อน มองไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็คือมันจะมีช่องเล็กๆด้านข้างอีกสองอันนะครับ
<chuckles>
ก็น่าจะเติมเชื้อเพลิงได้ เออ เออ อ๋อ อ๋อ คือเชื้อเพลิงบังคับตัวข้างหลังเดียวเหรอ หยิบออกไม่ได้ด้วย
อืมข้างหลังแต่เอาไว้ข้างหน้าก็ได้เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะดึงไปใส่ให้เอง
เนี่ยหยิบ อ๋อก็คือมันจะมีช่องว่างให้ใส่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอหยิบมาหน่อยสิ hydrazine hydrazine นี่เราทำมาเยอะๆเลยมั้งเนี่ย ข้างหน้าอ๋อไม่มีข้างหน้าเนาะมันเป็นแค่ด้านข้างเป็นด้านข้างด้านล่างกับด้านข้างคือด้านด้านล่างซ้ายขวาแล้วก็จะมีช่องขนาดสองช่องให้สองอัน ก็คือถ้าหากจะไปขนอย่างเช่น ขนอะอย่างเงี้ยถ้าขนแบบเป็น canister จากจากจุดที่เรามีการทำที่ขุดอะไรเนี่ยก็คือสามารถใช้เครื่องเนี่ยในการแบบไปรับมาส่งได้เออก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องขับอ้อม <laughs> ขับข้ามเขาไปเลย
เออดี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 ก็คือเดี๋ยวต้องมีการทำ hydrazine เพิ่มแล้วก็ตัวจรวดเนี่ย craft ไงอะ วิธีการ craft ไหนดูสิ น่าจะ craft จากอ่า medium หรือเปล่าหรือว่า large ใหญ่นี่น่าจะ large นะ
ลองดูมีเดียม
<laughs> เออเออนี่ไงอยู่ใน large วิเอ้ยโทษทีอยู่ใน medium อยู่ใน medium อยู่ใน
เนี่ยมีเดียม
medium storage นะครับนี่ครับ วี ที โอ แอล ใช้ Exo Chip หนึ่ง tungsten carbide หนึ่งแล้วก็ซิลิคอนหนึ่ง เยอะเนอะ
เออ
<laughs> ใช้ของค่อนข้างจะโหดระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันถือว่าได้ทั้งอะไรนะ hoverboard แล้วก็ตัวยานบินมาด้วยนะครับเย้
เอา
โอ้
เปลืองน้ำมันลงดีกว่า
เป็นน้ำมัน
<laughs> น้ำมันมีจำกัดนะครับเพราะน้ำมันมันทำค่อนข้างจะเยอะเลยสำหรับตัวแรกให้เอสำหรับการ์ดไฮเดซีอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันใน part หน้าจะทำอะไรก็สามารถรอติดตามได้ใน part ต่อไปนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวอยู่ใน hoverboard ใช้
บ๊ายบาย
emote ไม่ได้
<laughs>
บ๊ายบาย